<laughs> สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการทำนายผลการแข่งขันก่อนเจอจริงนะครับนะ เย่ แต่ก่อนอื่นก่อนใดนะครับต้องขออภัยก่อนเลยนะเนี่ยอย่างที่ได้ยินเสียงกันนะครับ เป็นหวัดเรียบร้อยนะครับ <coughs> เสียงแหบเสียงแห้งมากมีน้ำมูกคัดจมูกไปหมดเลยนะครับนะดังนั้นคลิปนี้ผมคิดว่าอาจจะเสียงเนี่ยของผมเนี่ยนะครับอาจจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าแม้ว่าจะไม่สบายยังไงก็ยังมีคลิปให้ดูกันนะก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับอาร์เซนอลที่จะต้องมีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนะครับบุกไปเยือนบอร์นมัธในเอ่อสามทุ่มวันนี้นะครับนะก็ต้องบอกว่าสภาพทีมตอนนี้ค่อนข้างที่จะพิการมากๆนะครับมากๆเลยนะครับผมก็ผมก็เลยเลือกจัดชุดนะครับเอ่อทีมเราเนี่ยเป็นชุดที่เมื่อวานให้คนดูช่วยกันโหวตนะครับนะก็เป็นตามนี้เลยนะครับเนลสันสมิธโลนะเอ็ดดี้สำรองนะครับส่วนซาก้ากับวีเอร่าเนี่ยผมผมใส่มาเอาไว้สำรองก็แล้วกันเพราะว่าไม่งั้นมันมันไม่มีตัวแล้วอ่ะ อืมนะครับนะก็ประมาณนี้แล้วกันกับทีมเราเนาะส่วนบอร์นมัธก็อ่ะชุดใหญ่ชุดเต็มของเขาเลยนะครับนะยังไงรบกวนทุกคนช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเนี่ยผมเจ็บคอเนี่ยยังมาอัดคลิปให้เลยยังไงถ้าใคร เอ่อสงสารหรืออยากให้กำลังใจก็กดเอ่อกดไลค์ให้ให้หน่อยนะครับนะทุกคนขอบคุณนะครับ ถ้ากดไลค์แล้วก็ไปลุย <coughs> นี่ เกมพรีเมียร์ลีกฮะ <coughs> บอร์นมัธเจอกับอาร์เซนอลนะครับ ว้าว ว้าวว้าวว้าว ปีที่แล้วเราชนะมา
Hello everyone, we're raring to go.
สามศูนย์ นะ ในบ้านเขานะครับแต่ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าสภาพความพร้อมเนี่ยทีมเรา
Our venue for this game is the Vitality Stadium.
เป็นปัญหาจริงๆนะ
My name is Derek Ray, excited to be bringing you match commentary.
ครับมันมีนักเตะบาดเจ็บเยอะซึ่งเรื่องแบบนี้ มันโทษ
Alongside me, my broadcasting partner, Stuart Robson.
อะไรใครไม่ได้ เลยอ่ะมันเป็น แบบ
And it's all about action from the Premier League in this game.
เหตุสุดวิสัยนะครับมัน ไม่มีใครอยากเจ็บ อยู่แล้วใช่ไหม
It's Bournemouth
นะครับนะเรื่องของ ความฟิตอีกนั่นนู่นนี่นะ
up against Arsenal.
ครับก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันไป
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing. Too often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
<coughs> เอ อ
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
เนล สันฮะ ได้โอกาสลงต่อเนื่องครับ หลังจากเพิ่งยิงประตูชัยในเกม กลางสัปดาห์มานะครับนี่มาร์ตินเอเดกาก็ยังคงนำทัพเหมือนเดิมฮะห้ามเจ็บห้ามตายนะฮะกัปตัน เพราะถ้าเกิดกัปตันตายไปเนี่ยเราไม่เหลือใครแล้วนะฮะ
And the starting eleven for Bournemouth.
บอลหมัดฮะผู้รักษาประตูนะครับผมเป็น
Well, they're starting with an attacking four five one formation with three players in advance of two holding midfielders.
เนโต้นะครับ กองหลังมีแม็กอารอนฮะ ซาบารี่นะ ครับเซนาซี่แล้วก็ เคอร์คิสใช่ไหมฟิลิปบิลลิงครับกับเทเลอร์ดัมเกมลุกก็
But it's important that the wide players come in field to join the centre forwards at the right time.
มีซินิเซล่าครับ เดวิดบรูคแล้วก็ จัสตินไคเวิร์ดหน้าเป้าเป็นโดมินิกโซลันกี้ฮะ ก็เป็นชุดที่ดีมากๆของเขานะครับนะตามนี้เลยเดวิดบรูคนี่ ผมชอบมากเลยเออ
And so the starting eleven for Arsenal.
นะครับ ส่วนทีมเราฮะผู้รักษาประตูก็กลับเอ้ยเป็นแรม
Aaron Ramsdale is the goalkeeper.
เอ้ยผมลืมเปลี่ยนเป็นลาย่าเย็ดเคอ่ะไม่
Martin Odegaard plays alongside Jorginho in the centre of midfield.
เป็นไรเป็นแรมเดลก็ได้นะครับเบนไวท์โทมิกาเบรียลซินนี่นะครับ
And the centrepiece of the attack today is Gabriel Jesus.
กองกลางมีพี่จอโอเด กาแล้วก็ฮาวเวิร์ดครับเกมลุกก็มีสมิธโล เนลสันแล้วก็กาเบรียลเชซุสนะครับผมลืมเปลี่ยนโกอ่ะเป็นแรมเดลแต่ไม่เป็นไรแรมเดลก็ได้แรมเดลก็ได้นะครับ แฟนปืนแฟนปืนรักหมดแหละนะครับจะจะแรมเดลจะลาย่าเราโอเคหมด หรือเปล่า <laughs> นะครับนะ ก็นี่เลย โซลันกี้ครับ นี่ก็ของดีฮะ ฟอร์มดี ฟอร์มดีนะครับ อ่า เดี๋ยวปรับจอยเหมือนเดิมนะครับ ยังไงรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ เออ ไป ถ้าเกิดกดไลค์แล้วก็ kick off ครับ บอลมัน ฮะ เคลียร์บอลก่อนครับโซลันกี้เล่นกับเดวิดบรูคครับ
And so the battle commences.
ฟิลิปบิลลิงฮะ เอ้ย ไม่ใช่สิ เออ ถูกแล้ว บิลลิง เล่นกับเดวิดบรูคครับ ไทเลอร์อดัม บรูคออกขวามา ออกซ้าย
Kluivert.
โซลันกี้ครับ ไคเวิร์ด บรูคทำทางสวยเข้ากลางมาให้บิลลิงสวยมากให้มาซินเจล่าเล่นมันทูกัน
Brooks. This is threatening.
มันทูเดียวกันอีกทีบรูคโอ้โหทางซ้ายมีพื้นที่ครับ
Brooks. Kluivert.
จัสตินไคเวิร์ดตัดเข้าในหักข้อมาให้โซลันกี้โดนกาเบรียลแย่งมาได้ครับ
Solanke. Textbook defending inside the box.
และอาร์นอลจะโต้ทันที จะโต้ทันทีลีดเนลสันนะอยู่ที่บอล เนลสัน เนลสันอยู่ที่บอลกระชากผ่านมา เนลสันยังยึกยักอยู่ฮะ แล้วก็หักข้อสวยให้ให้เชซุส
Gabriel Jesus.
เล่นกับเอเดกาดข้างหน้ามีฮาแวร์ต ฮาแวร์ตก็โอ้โหล็อกสวยมาก ฮาแวร์ตล็อกสวยได้ยิงตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้หนึ่งต่อศูนย์
An early opening statement in this match.
จากไคฮาแวร์ตครับ โอ้ โหล็อก อย่างสวย
And look at the celebrations.
โอ้ยา ฮาแวร์ต yes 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 ไม่เมื่อไหร่ของจริงจะเป็นอย่างนี้วะฮาแวร์ตเอ้ยกู กูเห็นแล้วก็ท้อ นะ
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is.
ท้อนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า ท้อฟอร์มนะ ท้อคอมเมนต์เนี่ย
He holds off the defender brilliantly and keeps his composure.
ด่ากัน หนักมาก แต่ ก็เข้าใจได้แหละ
That's a great goal.
มันไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์ใช่ไหม มันเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องง่ายที่สุดอยู่แล้ว ถ้าดูแบบไม่คิดอะไรเยอะ มันก็ไม่ยิงไม่จ่าย จริงๆอะนะ
And the ball moving again.
แต่ไม่เป็นไรในเกมยิงไปแล้วนะครับนะฟิลิปบิลลิงฮะ
What sort of response will we see from them now?
ออกขวามาให้ซินิสเตล่าครับ โซลันกี้ครับ <coughs> เล่นกับบิ ลลิงบิลลิงเปลี่ยนไปทางซ้ายเลยครับ
Philip Billing.
จะให้ใครวดลูกนี้ เอาผ่านมาด้วยแต่เป็นไว้ยังยังไง เอาเป็นไว้เสียลูกนี้ให้มา บิล
Well, that is how to nullify the opposition.
ยังแย่งมาได้ครับ โทมิดักไว้สวยครับ สมิธโล สมิธโลโดนเสียบเลย โอ้เบาๆ เดี๋ยวเจ็บไอเวน โอเดกาครับ จังหวะเดียวมา สวยมาก โอเดกาครับ เปลี่ยนมาทางซ้ายให้ซินเชนโก้ครับ ซินเชนโก้อยู่ที่บอล อยู่ที่บอล เข้ากลางมาให้ฮาแวตฮาแวตครับ
Kai Havertz.
ออกซ้ายมาเนลสัน
Arsenal move it forward with purpose and control.
เนลสันเอาผ่านมันสวยเนลสัน เนลสันผ่านยังพอผ่านยังคืนมาได้ โอเค เล่นกับฮาแวตสามเหลี่ยมครับ
Zinchenko.
ฮา แวต
And return to Havertz.
เล่นกับเชซุสลูกนี้ โอ้บิลลิงแม่งแย่งไปได้ครับ
Determined defending.
เดวิดบูคครับ จะโต้ได้ไหม โซลันกี้ โซลันกี้
Brooks.
มีนักเตะนอนเยอะแต่ออกซ้ายออกขวามา
Luis Sinisterra.
ซินิสเตล่า สวย ซินิสเตล่า
Billing with it.
คืนมาบิลลิง บิลลิงหักข้อมา ให้แม็กอารอนหลุดมาแล้ว
Beautifully weighted ball.
ฝั่งขวาหลุดมาแล้ว มีพื้นที่มีเวลาจะให้มาจัสตินไคเวิร์ดลูกนี้ก็จับยาวไปหน่อยครับ
Well, the attack carried an initial threat, but fizzled out.
โอ้โห พี่จอยังดักไม่ได้ครับ แล้วจะโต้ทันทีซอนฮะ เนลสันขึ้นมาแล้ว เนลสันขึ้นมา ข้างหน้ามีเชซุส ข้างหน้ามีเชซุส เนลสันจ่ายลูกนี้เบาไปหน่อยฮะ บิลลิง อู้ ล็อกสวยครับ คืนมาเดวิดบรูค ลูกนี้กาเบรียลเข้าพวดไปหน่อยฮะ เสียไปแล้วครับ แล้วบิลลิงฮะ ออกขวามาทันทีให้ซินสเตล่า ซินิสเตล่าซินิส
Decent progress with the ball at his feet.
เตล่าหักข้อเข้ากลางให้บิลลิง ให้โซลันกี้ได้ยิงเลยตรง นี้ โอ้โหแล้วไม่ออกด้วยโทมิเคียงมา
And keeping it out.
ให้เนลสันมงออกมาก่อน โอ้โห เมื่อกี้เกือบโดนยัดเข้ ซินนี่ครับ
Nelson.
ขึ้นมาโทมิ
Takehiro Tomiyasu.
โทมิโอ้โหโทมินี่เล่นดีมากครับทั้งของจริงทั้งในเกมฮะ จอร์จินโญ่ครับเอเดกาด
Almost weighing up the opposition with a string of neat passes.
ให้มาฮาวเวิร์ดสวยเล่นกับเอเดกาดลูกนี้แหมก็ไม่ดีครับฮาวเวิร์ดจ่ายลูกนี้ฮะเดวิดบรูคครับเดวิดบรูคอยู่ที่บอลออกซ้ายมาให้ไคเวิร์ดจัสตินไคเวิร์ดไคเวิร์ดเจอกับเบนไวท์เอาผ่านมาอีกแล้วครับเบนไวท์โอ้ผ่านมาแล้วเบนไวท์ไคเวิร์ดมีพื้นที่มีเวลาตัดเข้าในให้มาเดวิดบรูคให้มายิงลูกนี้ก็แรมเดลยังผวาปัดแล้วก็คว้าไว้ได้ฮะ
For the keeper.
โอ้เป็นฟิลิปบิลลิงนะเติมขึ้นมายิงนะครับ
Opportunity.
เบนไวท์ฮะวันนี้เจอกับไคเวิร์ดนี่ก็ดูแล้วจะเหนื่อยฮะเบนไวท์นี่
Tomiyasu.
ไม่เจ็บก็จริงนะแต่ปัญหาความฟิตนี่เป็นอีกหนึ่งปัญหาเหมือนกันแต่ว่าเนลสันขึ้นมาแล้วฝั่งซ้ายหลุดด้วยเนลสันมีพื้นที่มีเวลาเนลสันล็อก <coughs> เข้าขวาไม่ส่งไม่ยิงให้มาฮาแวร์ตเชซุสตอกส้นขึ้นมาให้พี่จอพี่จอยิงไกลเลยอ้าวแล้วมึงโดนโต้แล้วมึงเดวิดบรูคครับเดวิดบรูคเก็บบอลได้ให้มาโซลันกี้ข้างหน้ามีเติมแล้วบิลลิงบิลลิงกระชากขึ้นมามีพื้นที่แต่ว่ายังช้าอยู่ครับซินิเซล่าเปิดหักข้อมาเบนไว้ก็มงออกมาจังหวะสองยังเก็บได้โดยไทเลอร์ดัมฮะให้มาบิลลิงบิลลิงโดนกาเบรียลเข้าเหมือนกันครับผมไคฮาแวร์ตมารับบอลแล้วก็จ่ายต่อไปให้เนลสันเนลสันเลี้ยงจี้ขึ้นมาคืนมาเชซุสเชซุสตรงกลางเล่นกับเนลสันทางซ้ายมีเติมซินเชนโก้เติมมาสวยมากซินเชนโก้เติมขึ้นมาสวยมากตรงกลางมีฮาแวร์ตฮาแวร์ตคืนมาเนลสันให้มาเอเดกาดเอเดกาดคืนหลังมาให้จอร์จินโยจอร์จินโยหักข้อมาให้เชซุสได้เลือกยิงลูกนี้ก็แหมมันออกไปฮะ กาเบรียลเชซุสนะ <coughs> เออถือว่าโอเคนะโอเคโอเคนะครับสำหรับชุดนี้ เนลสันเนี่ยดูหวือหวานี่ฮะ เนโต้ครับเปิดยาวขึ้นมาเนโต้มงออกมาได้ครับผมไทเลอร์ดำฮะเล่นมาเคอร์คิส มิลอสเคอร์คิสใช่ไหม คืนมาเซนาซี่ครับมาก็เซนาซี่เซนาซี่โดนลุมโดนลุมเสียไปแล้วครับเซนาซี่สวยมากครับเซมิโลกับเชซุสแย่ไม่ได้เซมิโลหลุดมาเข้ากลางมาเชซุสคืนมาเอเดกาดเอเดกาดเข้าซ้ายให้มาเชซุสได้ยิงลูกนี้เอเดกาดก็แหมติดเซฟเนโต้อีกครั้งหนึ่งฮะ โอ้โหเป็นลุมแย่งมาสวยแล้วฮะเชซุสกับสมิธโลฮะ แล้วก็เล่นวันทูกันจังหวะนี้ฮะนี่ครับโอ้โหโอเดกาด ยิงเล่นทางเลยฮะแต่แหมเนโต้ยังผวาปัดไม่ได้ดีครับ ได้เตะมุมฮะเซนอน เอายังไงดีฮะอ้าวน่าจะมาเล่นสั้นครับมาร์ตินเอเดกาดอยู่ที่บอลแล้วใกล้ๆก็มีเอมิลสมิธโรเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเป็นซินเชนโก้นะฮะ ซินนี่ครับ รับบอลมา ซินนี่เข้าขวาเข้าขวาคืนมาเนลสันเนลสันยังไงเข้าขวาเล่นกับเอเดกาดเอเดกาดให้มาซินเชนโก้หลุดมาฝั่งซ้ายเข้ากลางมาให้สมิธโลให้มาเชซุสได้ยิงตรงนี้ชนเสาครับโอ้โหเชซุส อ้ายแล้วเข้า
Well, that's going to be all for the first half here at the
โอ้น่าเข้ามากครับเชซุส แต่ก็โอเคครับจบครึ่งแรกไปแล้วฮะอาร์เซนอลขึ้นนำอยู่หนึ่งประตูศูนย์ครับจากไคฮาแวตหรือลูกนี้ยิงโคตรสวยดีหลอกนี่เรียบร้อยครับล็อก ผ่านมาแล้วก็ยิงลูกนี้ครับโอ้โหสวยมากครับไคฮาแวต ของจริงขอแบบนี้สักครั้งเถอะลูกเอ้ย น่าจะเพิ่มความมั่นใจได้เยอะเลยนะครับ อ่ะแต่เรามาต่อครึ่งหลังกันดีกว่านะ เป็นเชซุสครับอยู่ที่บอลเล่นกับฮาแวต
On a largely positive first half performance.
จอร์จินโญ่ ฮะ ซินเชนโก ซินเชนโกครับโอ้โหโดนเข้าเร็วแต่คืนมาได้ครับได้ฟาวล์ด้วยครับกรรมการแต่อาร์เซนอลเล่นต่อครับไม่เป็นไร ซินเชนโกครับ <coughs> เข้ากะเล่นง่ายๆครับโอ้สวยมากมาแล้วเล่นจังหวะแล้วครับฮาแวร์ต เล่นกับเนลสันฮาแวร์ตฮาแวร์ตโดนลุมลูกนี้
And Kai Havertz.
สามสี่ คนแต่ยังผ่านไม่ได้
And with that, the attack fizzles out.
เอาล้มกันหมดเลยฮาแวร์ตเก็บบอลได้ฮาแวร์ตเก็บบอลได้อยู่เก็บบอลได้อยู่ยึกยักคืนหลังมาก่อนให้ซินเชนโก้เล่นกับฮาแวร์ตให้มาเอเด
Zinchenko.
การ์ดฮาแวร์ตอีกทีหนึ่งฮาแวร์ตล็อกสวยมากเข้าซ้ายคืนมาเอเดการ์ดเล่น
And return to Havertz.
กับฮาแวร์ตให้มาเนลสันเนลสันพลิกลูกนี้โอ้
And Kai Havertz.
โหโดนแย่งไปแล้ว
They couldn't quite muster a real threat.
ครับโดยบิลลิ่งฮะแล้วก็บอลมาถึงไคเวิร์ดครับ ไคเวิร์ดไคเวิร์ดเจอกับซินนี่ไคเวิร์ดเปลี่ยนมาทางซ้ายครับให้มาเคอร์คิสเอาลูกนี้เป็นไว้ดักพลาดแล้วได้ด้วยแต่ยังแก้ตัวได้ดีครับเป็นไว้ แล้วโอ้โหสมิธโรชิงสวยครับเชซุสแหม่ลูกนี้ก็ไม่แม่นนะโดนบิลลิ่งแย่งไปได้ครับเทเลอร์ดำออกมาซินเซล่าครับ
Couldn't hang on to it.
เล่นกับโซลันกี้ข้างหน้ามีเดวิดบุ๊กตอกส้น
Solanke.
สวยมากให้มา
Looking for that final pass and buy a chance to level the game.
ซินเซล่าครับเป็นไว้ยัง แก้ได้ดีครับผมโอเคสมิธโลเล่นกับเนลสันไม่ใช่สิเล่นกับเชซุสสมิธโลครับเข้ากลางมาสวยให้เชซุส
Jesus.
ให้เชซุสคืนมาจอร์จินโญ่เล่นเปลี่ยนแกนเร็วให้มาฮาแวร์ตมีพื้นที่มีเวลาได้ยิงลูกนี้ก็เบาไปหน่อยนะผมว่าฮาแวร์ต
Nelson. He's in here. Oh, he squandered the chance. And he was clean through as well.
โอ้เกือบจะ เหมาลูกที่สองฮะเนโต้เปิดยาวมาเลยลูกนี้จอร์จินโญ่ก็แหมลูกนี้หม่งไม่ได้ครับ
thirty minutes left for play.
เดวิดบุ๊กเก็บไว้ได้ฮะเทเลอร์ดำ เทเลอร์ดำอูโดนเสียบแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้บอลฮะซินอนโอ้ชิงกันสวย
Luis Sinisterra.
มาก
Tyler Adams.
สวยมากตอก ส้นลูกนี้แหมกาเบียวดักสวยกว่าครับเนลสันเนลสันมาให้ฮาแวร์ตทางขวามีมีพื้นที่มีเวลาสมิธโลสมิธโล
There to win it back. Emile Smith-Rowe.
สมิธโลยังไง ดีสมิธโล
A chance to whip it in.
กระชากขึ้นมากระชากขึ้นมาล็อกล็อกอยู่หาเหลี่ยมขึ้นมาฮาแวร์ตเล่นกับสมิธโลฮาแวร์ตเล่นกับเบนไว้ยกเข้ามาเบนไว้ตรงกลาง
Kai Havertz. Gabriel Jesus prepared to fire.
ลูกนี้เซนเนซี่มงออกมาได้จังหวะสองเก็บได้โดยพี่
Well, clattered away.
จอให้มาสมิธโลก็เปิดไม่แม่นอีกทีหนึ่งครับและแก้มาแล้วครับบอลหมัดแก้มาแล้วโซลันกี้ไม่ใช่สิเดวิดบรูค เดวิดบรูคครับพาขึ้นมาเดวิดบรูคคืนหลังมาเคอร์คิสซินิสเตล่าเล่นกับโซลันกี้โซลันกี้พลิกแล้วเปลี่ยนไปทางขวาไหมยังไม่เปลี่ยนครับเทเลอร์ดัมบิลลิงโซลันกี้โซลันกี้เปิดไปทางขวาสวยมากให้แม็กอารอนเติมขึ้น
Solanke. Adams. Dominic Solanke. Well, they keep passing away.
มาแม็กอารอนเข้ากลาง ไม่ผ่านซินเชนโก้ครับแล้
They're trying to take their time, but not enough hair on the ball.
วจะโต้ทันทีซอน นะเนลสัน และมาที่เชซุสครับคนเดียวคนเดียวเชซุสคนเดียวยังผ่าน ขึ้นมาเรื่อยๆ
And Arsenal now find themselves in potentially a dangerous position.
เลี้ยงกินแดนมาเรื่อยครับเชซุส ดึงจังหวะรอเพื่อนข้างหน้ามีมาแล้วให้มาฮาแวร์ตสวยมากฮาแวร์ตยังไงดีให้มาเอเดกาดยัง
Havertz. Really important piece of last-ditch defending.
ทะลุช่องไม่ ผ่านฮะเซนซี่ยังแย่แย่แย่สิไม่ใช่แย่ <laughs> ฮาแวร์ตฮาแวร์ตให้มาเชซุสมีพื้นที่ได้ยิงลูกนี้โอ้โหเซฟอีก
Be Gabriel Jesus.
แล้วเนโต้
And the keeper there to deal with it.
<coughs> โอ้ยอย่าให้ตะโกนเสียวะเคอร์คิสลอสเคอร์คิสครับเข้ากลางมาเทเลอร์ ดัม
Tyler Adams.
เล่นกับโซรันกี้เดวิดบรูค
Well, we're inside the final quarter of an hour now.
เดวิดบ รูคเปิด มาสวยมากปีกซ้ายหลุดมาซินิสเตล่าซินิสเตล่าโดน โอ้โหเป็นไว้ผ่านมา
Oh, he's left his marker for dead.
แล้วให้โซรันกี้ลูกนี้เป็นโอ้แรม
Great reflex action.
เดลยังออกมา
Well, that should have been a goal.
ชกออกไปได้ครับทั้งคนทั้งบอล
Mind you, it's a brilliant save.
นะ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวฮะบอลหมัดเอาจัสตินไค
Well, both teams have got substitutes warming up,
เวิร์ดออกครับแล้วส่งฮามัดตาโอเล่ครับเช่น
and now both will rely on their respective benches.
กันกับอาร์เซนอลฮะบุ โยซาก้าครับที่ผ่านความฟิตมาแบบบุดหวิดนะลงมาแทนลิดเนลสันนะครับเออ เอาครับ บอลหมัดได้เตะมุม
Keen to take it short here.
บ้างฮะ ซินิสเตล่าครับล็อกเข้าขวาเข้าขวาแล้วเข้า ขวาได้ยิงลูกนี้
Can he finish?
เลยแรมเดลต้องปัดออกไปครับ
Well, that's fine goalkeeping. Real concentration.
โอ้โห มีพื้นที่มีเวลาครับหลุยส์ซินิส
Well, this might be the final opportunity to draw level.
เตล่าฮะ นี่ครับ อีลาโอล่าตัวปลอมฮะ ยึกยักยึกยักฮะทำท่าหน่อยฮะ <laughs> ยังได้เตะมุมต่อเนื่องครับเหลือสิบทีสุดท้าย
And short it is.
บอลมาเตะมุมมาฮามาตาโอเล่ตาโอเล่ล็อกคืนมาให้เทเลอร์ดำเทเลอร์ดำเล่นกับเซนาซี่สบารี่เซนาซี่คู่คู่เซนเตอร์เล่นกันเองแล้วเซนาซี่ลูกนี้แหม่โทมิยังแย่มาแต่จังหวะสอง
Adams.
เป็น
And keeping it on the ground, slightly off target, however.
ออกข้างไปแล้วฮะ แล้วได้ทุ่มมาบอลหมัด เดวิดบรูคอยู่ที่บอล รับบอลโดยโซลันกี้
Brooks.
นะครับใครมาเซนา ซี่ได้ยิงลูกนี้โอ้โห
He must finish! And thwarting his opponent in the nick of time.
อันตรายครับสมิธ โลจะ โต้ได้ไหมสมิธโลให้มาเชซุสสมิธ
Well, with five minutes remaining and just one goal between them,
โลเข้ากลางเล่น กับซาก้าซา ก้าเปลี่ยนมาฮาแวตสวยมากฮาแวตของอยู่ของอยู่แล้วได้บอลโดนเสียบไปแล้วลูกนี้ฮาแวตเย็ดเคแต่บอลยังมาถึงซาก้า
still the prospect of late excitement in this match. Advantage, Arsenal.
ซาก้ายังเลี้ยงหนีมา
Strength and control, a big part of his game.
ซาก้าเลี้ยงหนีมาให้มากาเบรียล กาเบรียลพลิกโอ้เข้าหลังแต่ก็ลูกนี้เสียบได้ฟาวครับบิลลิง
Great strong tackle, throw in forthcoming.
โดนใบเหลืองไปเลยฮะ ฟิลิปบิลลิง
The officiating, waiting for the play to stop and now going back to caution him.
นี่ของดี นะตัวนี้ ชอบ ชอบ มันสูงดีฮะขาแข้งยาวดีฮะ ตอนนี้ทุ่ม ฮะ
Well, almost at full time, and this is not really what the home fans had in mind.
คืนมาซิ นเชนโก้ ซินเชนโก้ครับ
Stuart, interested to get your thoughts as always.
ซินเชน โก้ ตัดเข้าใน
Well, their attacking play has been too slow, it's lacked penetration, and at times it's looked devoid of ideas.
<coughs> ตัด เข้าในอย่างกับของจริงฮะอินเวิร์ด จอร์จินโญ่และกับเชซุส คืนมาเอเดกาได้
But can that change in the final few minutes here?
ยิงไกลซะเลยเน โต้ต้องเซฟฮะโอ้ไม่ออกหลังด้วยครับแม็ก
It only needs one moment of magic.
อารอนเก็บได้
And the electronic board delivers the news.
ครับ คืนมาไทเลอร์อ ดัม
Two minutes of stoppage time.
ให้มาบิลลิงบิลลิงบิลลิงเปลี่ยนมาโซลันกี้ทางขวามีเดวิดบรูคเดวิดบรูคข้างหน้ามีฮามาตาโอเล่ทางซ้ายมีซินเจล่าตา
Dominic Solanke. Traore.
โอเล่ยังกระชากแต่หมดเวลาเรียบร้อย
Here they come, still. And the referee blows his whistle.
เย
Now we can say it officially, Arsenal have won this game.
้ อาร์เซนอลนะชนะ บอร์นมัธ
Three points for them.
เฉือนวิว ฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูจาก
What did you make of it all?
ไคฮาแวร์ต
Well, Derek, it was a really tight game, but they were the better side over the ninety minutes and they fully deserved their victory today.
นะครับทุกคน นะ ซึ่ง ผมก็คิดว่าของ จริงมันก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ ทุกคนคือผมเชื่อว่าเราก็น่าจะเอาชนะได้นะครับแต่
Well, a high-level contribution from Kai Havertz.
รูปเกมเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายแน่นอนนะครับเพราะ ว่าบอร์นมัธเองเขา
Stuart, sum up for us what most impressed you about his performance.
ก็ไม่ได้ ไม่ได้แย่ เลยนะครับนะยิ่งเป็นโค้ชคนใหม่เนี่ยนะครับ นะอีลาโอล่าด้วยเนี่ย
Yeah, good performance and a really critical goal to give them the lead.
ของดีแล้ว ก็ สภาพร่างกาย
They just couldn't cope with his movement today.
อีกเขาได้พักมา เต็มนะใช่ไหมแล้วก็สภาพความฟิตต่างๆนะครับนะผมว่าไม่ใช่เกมที่ง่ายแน่ๆนะครับแต่ก็ น่าจะเอาชนะไปได้ก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับในเรื่องของอาการบาดเจ็บด้วยนะไอวิเอล่าเอยซาลิบาเอย
Gabriel Jesus.
<coughs> จะเป็นยังไงนะครับ
Havertz.
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นกันนะครับตอนนี้ผมเนี่ยเจ็บคอมากเป็นหวัดด้วยนะครับยังไงถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะครับนะเห็นใจหรือว่าอยากจะให้กำลังใจกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับนะคนละ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเพื่อ
Well, not quite accurate enough, but it was a close thing.
เป็นกำลังใจให้กันเนาะ วันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับนะก็ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ